ฉัน ยูจิน อายุ 17 ปี เรียนอยู่ชั้นม.5 สถานะตอนนี้เหรอ โสด ครึ่งไม่โสดครึ่งค่ะ เรียกว่าดูๆกันอยู่ก็ได้นะ เฮ้ยนั่นผู้จัดการใช่ไหมอะ วันที่จินเจอเขาครั้งแรก จินก็รู้ทันทีว่า คนนี้แหละที่ฟ้าส่งมาคู่กัน
ต่อไปนี้ นายต้องเป็นคนร้องนำ
จะต้องเจ็บต้องช้ำต้องทน
อะไรติดคอ
สงสัยจะเป็นความรัก
2 ทุ่มจินดูซีรีส์นะ
เนี่ยยังต่อคิวอยู่เลยอะแต่ว่าใกล้ถึงแล้วนะ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
ได้เปล่า
แล้วมือกลองไปไหนอะ
นี่ไง
เฮ้ย
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ให้ไปส่งไหม
ส่งกันไปส่งกันมาแบบนี้เดี๋ยวก็ ค้างที่นี่ซะเลย